แรกๆมันอาจจะตันเว้ยถ้าแรกๆอ่ะเราต้องปั้น play เยอะใช่ไหมแต่พอแบบเล่นไปสักพักนึงอย่างเงี้ยมันไม่ต้องปั้น play เยอะเว้ยมันแบบเล่นง่ายกว่าเดิมอ่ะ เนี่ยเห็นปะพอเล่นไปสักพักนึงตัวละครมันวิ่งเร็วได้ทั้งเกมรุกและเกมรับพี่ว่ามันยังเก่งมากๆแล้วถูก buff มาด้วยใน patch นี้นะ แล้วก็มีท่า dunk ที่เป็น confirm ส่งด้วยถ้าโดนบล็อกมันจะส่งเพื่อนนะมันเป็นการันตีส่งนะครับ ไม่ว่าจะเซิร์ฟเท่าไหร่ก็เจอกันหมดนะ โอ้โห steal โคตรดีเลยฮะดูมัน steal ดิ โคตรจัด ตูมเนี่ยเห็นป่ะมันเป็นติด passive ส่งอันนี้มี cooldown นะ คือ passive ส่งเนี่ยมันมี cooldown 30 วิอันนี้เราต้องจำเองมันไม่มีให้ดูนะครับแต่ว่า ถ้า cooldown มันครบก็คือมันจะการันตีโดนบล็อกแล้วส่งให้เองนะซึ่งตัวละครโคตรเก่งฮะ Over Top Up โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ ทำไมทุกวันนี้ YouTube ไม่แจ้งเตือนไม่รู้เหมือนกันช่องผมมาเป็นมานานแล้วคือของผมอะใช้ ช่องเก่าที่แบบเคยสร้างไว้ลงคลิป ดูตัวเองเล่นอะเมื่อนานมาแล้วสมัยแบบ Overwatch อะไรเงี้ยสร้าง YouTube ขึ้นมาเฉยๆแล้วก็เอาคลิปมาลงเล่นๆเอาไว้ดูตอนไฮไลท์สนุกเอาไว้อวดเพื่อนอะอะไรอย่างเงี้ยเล่นด้วยกันตอนนั้น Overwatch แล้วก็ ไม่ได้ลงคลิปแบบต่อเนื่องลงบ้างไม่ลงบ้าง ไม่แน่ใจใช้เพลงลิขสิทธิ์ด้วยหรือเปล่านะครับแล้วก็ เฮ้ยตัวแรกเล่นอะไรวะลืม Rukawa ก่อนปะ Rukawa Legend ถูกปรับระยะบล็อกเพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวเรา เล่นเป็น Rukawa ก่อน เดี๋ยวผิด rune เราจะใช้เป็น rune นี้นะครับผม Rukawa ตัวนี้ถูก buff เข้ามาเรื่องการบล็อกท่าพิเศษบล็อกไกลขึ้นแล้วก็ยิงแม่นขึ้นยิงโล่งอ่ะแม่นขึ้นนะ ไปลองมาแล้วส่วนตัวคิดว่าไม่สนุก ใช่พี่ คือผมก็คิดเหมือนกันผมไปดูคนอื่นไลฟ์อ่ะไอ้ Dunk City อ่ะไปดูเขาไลฟ์ไปเล่นมาแล้วอ่ะมันไม่มี อารมณ์ร่วมในการเล่นอ่ะคือแบบมันเฉยๆอ่ะมันแบบธรรมดา ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ว่าพวกนายคิดยังไงแต่ว่าตัวพี่เองนะดูแล้วแบบเฉยๆมากๆพี่น่าจะเล่นได้ไม่นานแบบนั้นอ่ะ คือพอมันไม่มีอารมณ์แบบอยากจะเล่นอ่ะมันจะเล่นได้ไม่นานแล้วแบบ พอ มันไม่รู้อ่ะคือเรายังไม่ได้ลองเล่นนะคือดูคนอื่นเล่นอ่ะมันไม่ค่อยมันอ่ะ ไม่รู้ใครเป็นเหมือนพี่หรือเปล่านะแต่ว่าสำหรับพี่แล้วอะ คิดว่ามันไม่ค่อยมันนะ เต็มมือเลยฮะ หลบได้ โอ้ layup ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จ้วงไปดิ เต็มมือเลยฮะสวยฮะ โอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ
面白い。
เรียบร้อยฮะโล่งๆเน้นๆมาฮะ ส่วนตัวคิดว่า NBA Infinite สนุกกว่า ทำได้ดีกว่าในหลายๆอย่างเลยฮะ เต็มมืออุ้ยเหมือนมันตบดีนะเนี่ยดูดอยู่นะจังหวะบล็อกฮะ โอ้โหดูดิ ตูมเนี่ยจังหวะบล็อกมันตบดูดนะเอ๊ะใน patch มันเขียนแค่เพิ่มระยะบล็อกของอัน skill เลข5ไม่ใช่เหรอฮะทำไมมันตบดีขนาดนี้ อุ้ย dunk อัดหน้าเลยอย่างนั้นเหรอเกินไป ไปเลย ตัวอาจจะยังน้อยเกมใหม่ มันไม่เกี่ยวกับตัวละครไอ้นี้ความคิดเห็นของผมอะความคิดเห็นส่วนตัวนะมันไม่ได้เกี่ยวที่ตัวละครอะมัน คือตัวละครไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ที่ gameplay ของมันอะ <laughs> อยู่ที่ gameplay ของมันฮะ ยิงเลยฮะวัด stack โอเคลูก stack น่าจะใกล้เคียงกับความแม่นของเดิมนะครับ ไม่ได้อุ๊ยสวยฮะ ทำไมมัน steal ดีอย่างนี้วะ ลูก stack อันนี้ลองลูก stack นะโอเคก็แม่นระดับเดิมอ่ะ
なめんなよ。
เดี๋ยวต้องลองเล่นหลายๆเกมว่ามันยิงโล่งแล้วลงไหมถ้าโล่งแล้วลงตลอดคิดว่าตัวละครน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะตัวละครมัน steal ได้ด้วยนะอันเนี้ย คือ steal ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ rune steal อะ แฟบ พี่ว่า Rukawa ร่าง3อ่ะยืดหยุ่นสุดแล้วในการเล่น rank อ่ะตัวละครมันหลอกส่งได้ร่างฟ้าแต่กว่าจะหลอกส่งได้คือเราต้องทำแต้มไปก่อนอ่ะ แรกๆมันอาจจะตันเว้ยถ้าแรกๆอ่ะเราต้องปั้น play เยอะใช่ไหมแต่พอแบบเล่นไปสักพักนึงอย่างเงี้ยมันไม่ต้องปั้น play เยอะเว้ยมันแบบเล่นง่ายกว่าเดิมอ่ะ เนี่ยเห็นปะพอเล่นไปสักพักนึงตัวละครมันวิ่งเร็วได้ทั้งเกมรุกและเกมรับพี่ว่ามันยังเก่งมากๆแล้วถูก buff มาด้วยใน patch นี้นะ แล้วก็มีท่า dunk ที่เป็น confirm ส่งด้วยถ้าโดนบล็อกมันจะส่งเพื่อนนะมันเป็นการตีส่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ท่าพิเศษตบ ulti มิซึอิ Legend ได้ไหมนะ เนี่ยดูนะ เนี่ยท่าเนี้ย อุ้ย สวยไอ้ท่า dunk เมื่อกี้ถ้าโดนบล็อกมันจะติด passive ส่ง cooldown 30 วินะครับก็คือเรา dunk ฟรีอ่ะฝ่ายตรงข้ามตบโดนเราก็ไม่เป็นไรนะครับ อุ้ยโห อ่ะเราไม่ลงเราเจอลูกตกวายุเข้าไปอะ
俺が階段のリバウンダーだ。
เกมนี้ชูดแล้วส่งมี cooldown ไหม แล้วแต่ตัวละครนะ cooldown ส่วนใหญ่มันจะเป็น skill ที่ใช้มากกว่ามันไม่ใช่ skill ที่ส่งนะครับ โอ้ติดแป้นเลยอะ ไม่น่าห้าวเลยเนี่ยมัน steal โคตรดีเลยตัวละคร ตูม เซิร์ฟเวอร์เล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนก็เจอกันหมดนะครับสามารถเข้าได้ทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเซิร์ฟเท่าไหร่ก็เจอกันหมดนะ โอ้โห steal โคตรดีเลยฮะดูมัน steal ดิ โคตรจัด ตูมเนี่ยเห็นป่ะมันเป็นติด passive ส่งอันนี้มี cooldown นะ
このゲームは
คือ passive ส่งเนี่ยมันมี cooldown 30 วิอันนี้เราต้องจำเองมันไม่มีให้ดูนะครับแต่ว่า
俺が制す。
ถ้า cooldown มันครบก็คือมันจะการันตีโดนบล็อกแล้วส่งให้เองนะซึ่งตัวละครโคตรเก่งฮะ
リバウンド桜木、パスパス。見てやがれ。
อุ้ย บ้าเอ้ย มิจจี้ ulti ป่ะไม่ยอมใช้เหรอฮะ รอส่งเหรอเอ้า
絶対勝つ。
อ้าวเรียบร้อยฮะ
俺が階段のリバウンダーだ。パスパス。甘いな。
แตก กอและสองยังหน้าปั้นอยู่ไหม <coughs> แผ่นเนี้ยไอ้กอและล่างสองอะ
天才。
เฮ้ย ลงไปนอนกองกับพื้น ดักขาโคตรง่ายนะ ไอ้กอและล่างสองอะแผ่นเนี้ยมันถูกปรับมาฮะมันทำให้ตัวละครมันเนี่ย
が最強だ。
ใช้เทคนิคการเล่นมากขึ้นแล้วกันคือมันปรับให้องศาในการที่เราไปสกรีนใต้แป้นแล้วฝ่ายตรงข้ามตัวติดอะ เอ้าทำไมมิจจี้มันไม่ใช้ ulti เลยวะ
5点以内に抑えるんじゃなかったのか。
พี่จะรอตบ ulti มิจจี้อยู่เนี่ย ไม่ใช้เลยฮะเดี๋ยวเรารีบทำแต้มแล้วกัน เขาจะได้เล่นอีก play หนึ่ง ulti หน่อยอะอยากตบ ขอ ulti ทีนึง
ナイスパス。
ulti เฮ้ย เก็บ ulti ไว้เล่นเกมหน้าเหรอ เอ้า
俺が階段のリバウンダーだ。
<laughs> ไม่มีเหรอ หรือเขาไม่มี ulti วะ หรือเขาไม่มี ulti อ่ะใคร main มิจจี้3บอกพี่หน่อย มันต้องมี ulti ไม่ใช่เหรอถึง ไม่ได้ assist ก็ต้องมีเปล่าวะ หรือไม่มีจริงๆอดเลยฮะ ท่านี้ layup ตบโดนก็ส่งใช่ไหม layup ไม่นับนะใน skill ที่พี่ไปอ่านมามันนับแค่ท่า dunk นะครับถ้าเกิดว่าเราอัพพรสวรรค์ไม่ใช่อัพท่าไม่ตายอะถึงอะมันจะมีข้อแม้ของท่าไม่ตายอยู่เมื่ออัพท่าไม่ตายถึงอะพี่จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่ของพี่อะที่จำได้คืออัพขั้นฟ้า4ขั้นแรก1อะ ขั้นอะไรวะขั้นทองอะ1เสร็จแล้วอะมันจะมีท่าเมื่อกี้ขึ้นเข้ามาเป็นท่าพิเศษ ขึ้นไป dunk ถ้าโดนบล็อกมันจะเป็น passive ส่งแบบ 100% ยังไงก็ส่งอะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel